สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า วันนี้จะพาเข้าเมืองอีกวันนะจ๊ะ ไป congratulation กับบัณฑิต มหาบัณฑิตค่ะ เอาบัณฑิตค่ะ บัณฑิต นี่ไปเนี่ย
ซ้ายตรงทางแยก
ไปแล้วจ้า วันนี้จะเข้าเมืองจ้า
ตัดเข้ามายังถนนเพชรบุรี
มาในเมือง
ลานหลวง
นี่ลานหลวงนี่นะจ๊ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนลานหลวง ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
มาในกรุงเทพในช่วงนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ
ลุงหนูยิ่งไม่รู้ทางลุง
ก็ถนนก็พอวิ่งได้ค่ะ แล้วมากับคุณขวัญใจ คุณขวัญใจก็จะพาแวะตลาดแถวนี้นะคะ คุณขวัญใจคือเพื่อนค่ะ ตลาดผลไม้สะพานขาวนะคะ ตรงนี้ มันมีปั๊มนะ แต่ก่อนปั๊มน่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง ปั๊มดอนลือมั้ง ปวดท้องฉี่เลยเข้าห้องน้ำปั๊ม โอ้ ปั๊มนั่นเหรอ ไม่รู้ปั๊มอยู่ตรงไหน สะพานขาวนะคะ เพื่อนๆ คะ เดี๋ยวจะพาผ่านให้ดูวิวนะคะ วิวก็ถือว่าสวยงามอยู่นะคะ รถก็ไม่ติดมากนะคะ ก็ยังมีต้นไม้เขียวให้ดูอยู่นะคะ เดี๋ยวมันจะต้องไปผ่านตรงโรงแรมรัตน เต็มจอเลยจ้า แม่มาบังเรา
หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
นี่แหละ มามุมนี้บ่อยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะไปมองนะคะ นั่นคือหมวดส่วนหนึ่งของวัดสะเกต นี่คือป้อมค่ะ ป้อมพระกาฬ
ทำไมบ่ล่ะ
เอาดิฉันพดไปก็ได้อีกแล้วเป็นผู้ขับ นี่มันพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์มาอะไรนะคะ มหาเจษฎาบดินทร์นะคะ
อีก 300 เมตร เมื่อถึงวงเวียน
และต่อไปก็จะเป็นด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็น
แต่ก่อน
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจ้า ข้างหน้านี้นะจ๊ะ
สนามอยู่นี่ใช่ไหมแต่ก่อน
ดิฉันจำไม่ได้สลากอยู่แถวนั้นไหม นี่คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ไม่มี
Sorry, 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 sorry.
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนราชดำเนินกลาง
คุณขวัญใจเคยพามาไหว้
นั่นไงเขายังเก็บ
มาแล้วค่ะ วัดพระแก้ว
แล้วเขาจะพาเราไปอ้อมตรงไหนอะยาย
อ้อมข้างหลังไป
ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไปนู่นเลย
ต้องอ้อมไปต้องตรงไปโน่นเลยใช่ไหม
เมืองไทยจ้า สัญลักษณ์ของเมืองไทยนะคะ วัดพระแก้วนะคะ ตรงนี้คือวัดพระแก้ว ตรงนี้คืออะไรกระทรวงกลาโหมนะ เนี่ยคล้ายๆกับมหาลัยลูกอะ
อีก 400 เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ 4 ไปยังถนนท้ายวัง
ตรงนี้คือวัดพระแก้วนะคะ นี่คือหน้าบันนะคะ ที่พระมหากษัตริย์จะออกมาพบกับประชาชนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ประตูเข้าวังนะคะ มาด้านนี้คือพระราชวังแล้วนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพระราชวังนะคะ จะต้องหาทางเลี้ยวไปถึงเสียอย่างนี้
นี่ใช่ไหมวนนี้ใช่ไหม
นี่คือวัดโพธิ์
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมหาราช
ไปได้ไปได้ก็พาไปมั่วแล้ววะ จริงๆมันต้องไปเลี้ยวที่วัดโพธิ์นู่นหรือเปล่า มันต้องไปอ้อมวัดโพธิ์นู่นได้ไหมไปยังมี ไปพาเจ้ามาทางนี้มา นี่คือฝั่งซ้ายมือจะเป็นวัดโพธิ์นะคะเพื่อนๆ วัดโพธิ์หรือวัดพระเชตุพนนะคะ วัดพระนอนใหญ่
อ๋อนี่ด้านหลังเหรอ
จ้ะ
ด้านที่ไม่ใช่เราเข้าวันนั้นใช่ไหม
นี่ฝั่งด้านหลังคือวัดโพธิ์นะคะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมหาราช
ฝั่งด้านหน้า ฝั่งด้านขวาก็จะเป็น พระราชวังค่ะ นี่กำลังจะอยู่แถวบริเวณ ท่าเตียนกำลังจะไปท่าเตียนนะคะ ท่ามหาราชค่ะ นี่คือราชนาวีนะคะ ที่เราจะเข้าไปจอดรถวันนี้กันจ้า
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนท่าขุนนาง
ถึงแล้วค่ะจ้าแถวนี้แหละไม่ใช่ก็ไปอีกก็มีมั้ง
นี่เหรอ ใช่ตรงนี้ไหม ไม่ใช่
ไปอีกก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น
ไม่ใช่ตรง
เขาย่างเทะเลเทะเลเข้าไปจอด
มันจะเป็นไหนอ่ะโน่นอะป้ายเขาอยู่ตรง
มาผิดแล้วปะฮะ มี ไหม
No no ถูกแล้ว อยู่ข้างหน้า
ตอนนี้เรากำลังจะหาที่จอดรถกันนะคะ ราชนาวีค่ะ เราจะเข้าไปจอดที่ราชสโมสรราชนาวีค่ะ แถวนี้แหละจ้า เราก็จะอาจจะเสียค่ารถหน่อยนะคะ ด้านขวานี่ก็คือพระราชวังนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนท่าขุนนางแล้วเลี้ยวขวา
เนี่ยเหรอ
ตรงนี้แหละค่ะ เนี่ยจะประตูเข้าวังที่เราเคยเข้าไปกราบพระบรมศพของ
เจอแล้วจ้าราชนาวี
นี่จ้าสโมสรราชนาวีค่ะ
เลี้ยวขวา
เข้าไปเลยจ้า ทำยังไงจ้า พี่ขวางอยู่นี่คือยังไง เลี้ยวขวาเข้าไปตรงนี้นะคะคุณหมี เลี้ยวไปตามผู้ใหญ่เลยจ้า จ้า คือที่ที่เราจะไปจอดรถวันนี้จ้า
ค่ะ เราได้ที่จอดรถแล้วนะคะ เราจอดรถที่สโมสรราชนาวีนะคะ เสียค่าจอดชั่วโมงละ 20 บาทประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่นานแค่ไหนนะคะวันนี้เราจะต้องไปแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ค่ะ
ใช่ไหมท่าตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นท่า
ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
ฮะ
วันนี้ไปซ้อมค่ะ ไปซ้อมรับปริญญาสำหรับน้องวีนะคะ
นี่คืออะไรมุดลงไปเนี่ย
ค่ะ มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับพระบรมมหาราชวังนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแล้วก็ไปทำพิธีกันก่อนนะคะ
ไม่ที่มุดลงไปนี่คืออะไร
แล้วหลังจากนั้นก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทั่วกรุงเทพในช่วงระหว่างรอน้องทำการซ้อมรับปริญญานะคะ
อุโมงค์
ค่ะ เป็นแผนที่กรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ติดอยู่ด้านข้างของมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ วันนี้นะคะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ที่กำลังจะเข้าไปในพระบรมมหาราชวังนะคะ
วันนี้เป็นอีกวันนะคะ จะมา
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในมหาลัยกันก่อนนะคะว่า
พาบัณฑิตมาซ้อมรับปริญญาค่ะ
เขาจะมีการเตรียมอย่างไรบ้างนะคะถ้ามีเวลาแล้วเดี๋ยวจะเดินออกมาเข้าไปกราบพระแก้วแล้วก็เข้าไปชมพาเพื่อนๆไปชม
เมื่อวานนี้ไปของลูกชายวันนี้มาของหลานนะคะ มหาลัย ศิลปาก ร ค่ะ
พระบรมมหาราชวังนะคะ ค่ะมาถึงแล้วค่ะ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ อยู่ตรงข้ามกับ พระบรมมหาราชวังนี่เองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ
ถามเนี่ย ไปไหน ไปไหมละ เดี๋ยวไปย่างไปซบอ่ะ นี่คืออยู่ภายในมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ สวยๆนะคะ นี่ไงคุณหมีมีคาเฟ่ เขามีคาเฟ่นะ หืม ความ ไหนอะ ถามเลย ลูกเจ้าบ่ทันได้เปลี่ยนชุดเจ้าอีท่าแล้วมั้ง อืม อืม สวยเนาะ
ค่ะด้านในของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ นี่ก็เป็นโซนของสวนนะคะ เป็นสถานที่นั่งเล่นนะคะ มีเก้าอี้มีโต๊ะมีม้านั่งให้นั่งนะคะ แล้วก็มีลายล้อมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่นะคะ เขียวชอุ่มเชียวค่ะ น่านั่งนะคะ ลมเย็นสบายเลยนะคะ ถ้าวันนี้ไม่มีฝนตกมายังไงนะคะ แล้วก็ดูสถาปัตยกรรมใน ของตึกของอาคารของที่นี่บางตึกนะคะ ก็จะมีความเป็นยุโรปยุโรปอยู่ด้วยนะคะ มีทั้งคาเฟ่ที่น่ารักน่ารักอยู่ข้างในของมหาวิทยาลัยนี้ค่อนข้างจะหลายคาเฟ่ด้วยกันด้วยค่ะอ้าวเอาบรรยากาศและวิวมาฝากเพื่อนๆนะคะ ชมภายในด้านในของบริเวณของมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ในช่วงที่รอหลานสาวนะคะ ที่เพื่อจะขึ้นไปทำพิธี ซ้อมรับปริญญาบัตรในวันนี้ค่ะ ค่ะต้นไม้ใหญ่ต้นนี้คงจะมีอายุหลายร้อยปีเชียวค่ะ อยู่ระหว่างตึกอยู่ระหว่างอาคารสองอาคารนะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ เป็นร่มเงาที่ดีด้วยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นประตูอีกด้านหนึ่งนะคะ ของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ด้านฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นบรรยากาศเอามาให้ดูให้ชมกันก่อนนะคะ ค่ะฝั่งด้านโน้นนะคะ ก็จะเป็นฝั่งของตลาดหรือชุมชนเก่านะคะ
ขายเท่าไหร่ ที่ซื้อให้หลานกับลูกคนละพวง
แล้วก็จะมีทางเดินที่จะข้ามไปท่าเรือนะคะ
หืม
ก็จะไปที่ท่ามหาราชนะคะ มีข้ามไปที่ท่าเตียนนะคะ มีข้ามไปที่ท่าวังหลังนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดูนะคะว่าเราจะข้ามไปที่ท่าไหนกันคะวันนี้จะตามมาดูค่ะ มาชมความสวยงามในกรุงเทพในวันนี้นะคะ
ไปใส่ใน นี่วัดมหาธาตุบ่
กองทัพบกส่ง
ตรงข้างหน้านี่น่าจะวัดมหาธาตุนะ
ค่ะเอาความยินดีของผู้ปกครองของพ่อแม่มาให้ดูนะคะว่าเขามายินดีกับลูกหลานที่ได้รับปริญญาในวันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะสนุกสนานครื้นเครงกันใหญ่เลยจ้า ค่ะช่วงนี้นะคะ สำหรับน้องๆที่ไปซ้อมรับปริญญาในวันนี้ก็ยังได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนกำลังตกมาค่ะก็กำลังรอนั่งรอให้ฝนซานะคะเพื่อที่จะกลับบ้านกันค่ะแต่รู้สึกว่าฝนตกหนักมากทั้งฝนและลมเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีความยินดีกับบัณฑิตทุกคนนะคะบัณฑิตที่เป็นบัณฑิตจบใหม่นะคะ
ตากฝนกลับบ้านจ้า
ก็ขอให้ทุกคนมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะตอนนี้กำลังจะเดินกลับบ้านแล้วค่ะหลังจากรอให้ฝนซาไปแล้วนะคะพอฝนซาก็ยังมีลมเม็ดหยิมๆอยู่นะคะแต่เราก็ต้องเดินกลับบ้านแล้วเพราะว่าบ้านเราอยู่ค่อนข้างจะไกลนะคะก็จะใช้เวลาเดินทางก็จะประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะคะจากมหาวิทยาลัยศิลปากรเพื่อที่จะกลับไปถึงบ้านเราที่สมุทรปราการนะคะตอนนี้ก็พากันเดินออกจากมหาวิทยาลัยแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะข้ามถนนนะคะอยู่ระหว่างตรงข้ามกับ
เดินตากฝ น ฮะ น้ำท่วมจ้า น้ำท่วม
สี่แยกตรงที่ พระบรมมหาราชวังกับมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะเพื่อจะเดินไป
กลับบ้านเราค่ะ
ขึ้นรถนะคะที่จอดรถไว้ที่สโมสรราชนาวีค่ะ
กลับบ้านเราค่ะ นู่นนะคะบัณฑิตอยู่ข้างหลังค่ะ มางาน รับ ปริญญากับบัณฑิตใหม่จ้า ที่ไหนเอ่ย มหาลัยศิลปากรค่ะ บางท่าพระค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ก็คือบรมมหาราชวังนะคะ ฝั่งซ้ายมือ ด้านหลังนู้นก็ม.ศิลปากรค่ะ แล้วก็เราจอดรถไว้ ที่ สโมสรราชนาวีนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปเอารถนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้วจ้าสำหรับภารกิจวันนี้ มีความยินดีกับบัณฑิตค่ะ บัณฑิตเดินอยู่ข้างหลังนู้นนะคะ บัณฑิตก็ น่ารักคนนี้ ป้าเลยนะ เจอกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวพาเดินไปดูแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ในตอนเย็นๆของ วันที่ฝนตกนะคะ ว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะเป็นยังไง โอ้ยขอโทษค่ะเดินไปไม่ได้ น้ำ ท่วม เห็นไหมคะ เป็นบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยา ในช่วงเย็นๆที่ฝนตกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์กดแชร์และมาติดตามนะคะ ยินดีกับบัณฑิตใหม่ค่ะขอ